สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการสปอยซีรีส์จีน เปาบุ้นจิ้น เปิดตำนานศาลไคฟง ในตอนที่สิบสองนะครับ สำหรับความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่คณะท่านอ๋องแปดและองครักษ์จันทร์ถูกลอบดักชิงแผ่นหยกขาว จึงทำให้องครักษ์จันทร์และท่านอ๋องแปดได้มาพักที่เมืองเมืองหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือจากสาขาของสำนักฟงหวิน และในฝั่งของใต้เท้าเปา ก็ได้มาพำนักที่เมืองเมืองนี้เพื่อหาซื้อยารักษาอาการลมชักของแม่นางซือซือ และแล้วทั้งสองคณะก็ได้เจอกัน และท่านอ๋องแปดก็ได้คุยสอบถามกับใต้เท้าเปาถึงที่มาที่ไป และในตอนต่อไปนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับชมและรับฟังการสปอยหนังกันได้เลยนะครับ ฉากเริ่มต้นที่ใต้เท้าเปาได้แจ้งถึงเหตุผลที่ตนนั้นต้องเดินทางไปเมืองต้าหมิง เช่นเดียวกันกับท่านอ๋องแปด โดยใต้เท้าเปาได้ให้เหตุผลว่ามีพระราชโองการจากองค์ฮ่องเต้เพื่อไปสืบหาเด็กชายที่ถูกลักพาตัวออกจากวังหลวงไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งก็ทำให้ท่านอ๋องแปดนั้นทรงเข้าพระทัยและยอมให้ใต้เท้าเปานั้นเดินทางไปเมืองต้าหมิงร่วมด้วย และในฝั่งของท่านกงชุนเช่อก็ได้แจ้งความจริงกับองครักษ์จันทร์ถึงเหตุผลที่ใต้เท้าเปามาสืบราชการลับที่เมืองต้าหมิง เท่าทำให้องครักษ์จันทร์นั้นเข้าใจถึงแผนการของใต้เท้าเปา ตัดฉากมาที่ฝั่งของใต้เท้าเปากับท่านอ๋องแปด ซึ่งตอนนี้ท่านอ๋องแปดได้ปรึกษาหารือกับใต้เท้าเปาว่าตนเองนั้นจะกลับไปยังสำนักมู่หยงฟงหวิน เพื่อกลับไปรอซ่างกวนจิ้งที่สำนักมู่หยง เพื่อเป็นการลดการสูญเสียและการจบชีวิตของชาวยุทธที่ต้องมาดักปล้นชิงหยกขาวแผ่นนี้จากตัวของตนเอง และใต้เท้าเปาก็ได้เห็นด้วยกับแผนการของท่านอ๋อง และเมื่อเจ้าสำนักสาขาฟงหวินได้รู้ข่าวของการที่ท่านอ๋องจะย้อนกลับไปที่สำนักมู่หยง จึงได้วางแผนกับลูกน้องคนสนิทว่าจะลงมือฆ่าท่านอ๋องและก็ชิงหยกขาวมาให้ได้ภายในคืนนี้ และเมื่อตกดึก คนของสาขาสำนักฟงหวินก็ได้บุกปล้นชิงหยกขาวจากท่านอ๋องแปด แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่หลุดพ้นเงื้อมือขององครักษ์จันทร์แม่นางอ้ายหู และหวังเฉาและหมาฮั่นที่คุ้มกันและดักรอการบุกชิงหยกขาวในครั้งนี้อยู่แล้ว และหนึ่งในคนร้ายก็ถูกแม่นางอ้ายหูจับตัวได้ เมื่อรีดไถสอบถามความจริงจึงได้รู้ว่าคนร้ายที่บงการอยู่เบื้องหลังนั้นก็คือรองหัวหน้าพรรคฟงหวินนั่นเอง และก็เป็นลูกชายของเจ้าสำนักฟงหวินที่ออกหน้าขอโทษและขอประทานอภัยกับท่านอ๋องแปดแทนเจ้าสำนักผู้เป็นพ่อ ซึ่งท่านอ๋องแปดก็ได้ยกโทษและกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความโลภของตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับพ่อของเจ้าแต่อย่างใด ตัดฉากมาที่สำนักมู่หยงฟงหวิน เมื่อเจ้าสำนักฟงหวินได้ทราบข่าวว่ารองเจ้าสำนักที่ตนเองไว้ใจนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการชิงแผ่นหยกขาวชิ้นนี้นั่นเอง ก็ได้มาปรึกษากับพี่ใหญ่มู่หยงว่าตนเองนั้นไม่รู้จะสู้หน้ากับท่านอ๋องแปดยังไง แต่เจ้าสำนักมู่หยงก็ได้อธิบายกับเจ้าสำนักฟงหวินว่าความผิดนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยสักนิด เพราะว่าความโลภของรองเจ้าสำนักนั่นเองที่ทำให้เขาต้องไปชิงหยกขาวและได้จบชีวิตลงไป เจ้าไม่ต้องกังวล ท่านอ๋องแปดเป็นคนมีเหตุผลต้องให้อภัยเจ้าอย่างแน่นอน และเมื่อท่านอ๋องแปดได้เดินทางมาถึงสำนักมู่หยงฟงหวิน เจ้าสำนักฟงหวินจึงได้กล่าวขอโทษอีกครั้งที่ตนเองนั้นควบคุมดูแลลูกน้องไม่ดี แต่ท่านอ๋องแปดก็ได้ให้อภัยและก็กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลยสักนิด และหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้แนะนำตัวซึ่งกันและกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าสำนักมู่หยงนั้นจะปลื้มและศรัทธากับใต้เท้าเปาเป็นพิเศษในเรื่องของความซื่อตรงและความเที่ยงเที่ยงธรรมในการตัดสินคดีความ และจากนั้นองครักษ์จันทร์ก็ได้แนะนำท่านกงชุนเช่อ ซึ่งท่านกงชุนเช่อนั้นเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดในการแก้ไขไขคดีต่างๆ พร้อมกับเป็นเสมือนหมอประจำจวนของใต้เท้าเปาผู้คอยให้การรักษาองครักษ์จันทร์อยู่เสมอนั่นเอง จากนั้นฉากก็ตัดมาที่ แม่นางอ้ายหู และแม่นางมู่หยง กับลูกชายของหัวหน้าฟงหวินกำลังยืนคุยกันอยู่ และจู่ๆแม่นางอ้ายหูก็นึกขึ้นได้ว่าตนเองนั้นต้องไปอารักขาใต้เท้าเปาจึงขอตัวออกไปก่อน จากนั้น ลูกชายของหัวหน้าฟงหวิน และแม่นางมู่หยง จึงได้คุยกัน และฉากนี้เองจึงทำให้เรารู้ว่า ทั้งสองคนนี้ ก็ มีใจให้กันและกัน และ แอบตกหลุมรักซึ่งกันและกันอยู่นั่นเอง และระหว่างที่แม่นางอ้ายหูอารักขาใต้เท้าเปาอยู่นั้น ใต้เท้าเปาเห็นแม่นางอ้ายหูกำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง จึงได้เรียกแม่นางอ้ายหูเข้ามาถามเกี่ยวกับ พฤติกรรมของ ลูกชายและลูกสาว ของหัวหน้ามู่หยง และก็ได้คำตอบว่า แม่นางมู่หยงนั้นแท้ที่จริงแล้ว ได้ถูกบังคับให้มั่นหมายและแต่งงาน กับลูกชายของ ซ่างกวนจิ้ง ซึ่ง ดูท่าทีแล้ว แม่นางมู่หยงไม่ได้รัก ซ่างกวนจิ้ง แต่แอบตกหลุมรัก ลูกชายของหัวหน้าฟงหวินอยู่นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ใต้เท้าเปากับ ท่านกงชุนเช่อ ได้เกิด ความสงสัยขึ้นมาว่า เหตุไฉน ซ่างกวนจิ้ง ถึงยอมให้ เด็กชายซึ่ง อาจจะเป็นเชื้อพระวงศ์ มีการมั่นหมายและแต่งงานโดยพลการ และท่านกงชุนเช่อก็ได้ออกความเห็นว่า เป็นไปได้ที่ ซ่างกวนอูจิ้ว อาจจะไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ อย่างที่เราเข้าใจกันก็เป็นได้ และฉากก็ถูกตัดจบลงไปนะครับสำหรับ ซีรีส์เปาบุ้นจิ้นเปิดตำนานศาลไคฟง ในตอนที่สิบสองนี้ และในตอนหน้า เรื่องราวจะเป็นยังไง จะมีความ เข้มข้น ขนาดไหน และ ซ่างกวนอูจิ้วจะได้เจอกันกับแม่นางมู่หยงหรือไม่ ฝากติดตามการสปอยในช่องคุณพ่อบ้านจ้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ